สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหมูบิน 650f Thailand อีกแล้ววันนี้มารีวิว R15 R15 4สูบ ของพี่ ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อนุกครับ
ของพี่นุนะครับ โอเคครับมาดูของแต่งกันเลยเริ่มจากข้างหน้าก่อนพี่ มีอะไรบ้างข้างหน้า
เอาข้างบน
ข้างบนชุดไหนดี
ก็ ชิวหน้า
ชิวหน้าครับ
MIA ครับ
MIA ราคาครับ
4,500 ถ้าจำไม่ผิด
4,500
กระจกไลเทค
กระจกไลท์เทคครับ
2,500 เอ้ย 2,900
2,900โอ้โห นี่แค่อุดกระจกนะ
บังโคลนหน้าครับ
ของคนหน้า
เพียวคาร์บอน
เพียว
4,900
4,900โอเคครับ อันนี้คือ R15 ใช่ไหมพี่
R1
อ๋อ R1 นะ ชุดบนมีอะไรบ้างครับ
มี กระลอยแผงคอ
กระลอยแผงคอ
ของวูด ถ้าจำไม่ผิด 2,500
2,500โอเค
แล้วก็น็อตทั่วไปรวมๆก็จำราคาไม่ได้
น็อตนี่เป็นน็อตอะไรครับ
น็อตไทเทครับ
น็อตไทเททั้งคันไหมพี่
ไม่ทั้งคันครับกำลังไล่อยู่
ไม่ทั้งคันอ๋อ
แล้วก็มีตัวนี้
อันนี้เขาครอบถังใช่ไหม
ครอบถังครับ
เพียวงานเพียวคาร์บอนใช่ไหมครับ
ผมไปได้งาน ABS มาแล้วก็ส่งหุ้ม
อ๋อ
ราคาไม่แพง
ส่งหุ้มเนาะ ก็คือเป็นงานหุ้มใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ก็คืองานหุ้มมันก็โอเคแล้วอ่ะแค่นี้ก็สวยแล้ว
สวยแล้วเนาะ
ก็มีครอบถัง
ครอบถัง
ตัวนี้น่าจะ3,000
3,000
จะเป็นมากับชุดเดียวกับฝาถัง
อ๋อก็เป็นงาน หุ้มหรืองานเดียว
เป็นงานเพียวครับ
งานเพียว
ใช่
โอ้เน้นคาร์บอนนะคันนี้เน้นคาร์บอน
เติมไปเรื่อยๆครับ
มีอะไรครับ
แล้วก็มี ข้างถัง ตัวนี้ เป็นงานหุ้ม
อ๋อข้างถังเป็นงานหุ้ม
ก็ไม่กี่บาทแต่ก็สวยเหมือนกัน
สวยสวยอยู่ครับสวยสวยมาก
ก็มีกันล้ม
ล้ม
หน้ากลางหลัง ยูเทค
หน้ากลางและ อันนี้
หลัง
หลัง Evotech เท่าไหร่ครับ
ถ้าจำไม่ผิดของ Evotech มัน 7,500 มั้งครับผมจำไม่ผิด
โอ้โห
ประมาณนี้ครับ แล้วก็
สาม
กันแข้ง GB Racing
อ๋อ กันแข้งตัวนี้ของ GB Racing เท่าไหร่ครับ
ประมาณ 8,500 ครับ
โอ้โห 8,500 สุดสุดสุด
<laughs> แพงเกิน ก็มี
ไหนๆก็ลงมาแล้วอกล่าง
อกล่างเพียวคาร์บอน
อกล่างเพียวคาร์บอน
อันนี้โดนมา 8,500
อ๋อ แล้วดำๆนั่นคือรอยไหม้ใช่ไหมพี่
ก็คือมันไหม้ครับมันร้อน
อ๋อ ร้อนมันไหม้
แต่เดี๋ยวก็ไปส่งซ่อมได้
อ๋อ ท่อ
ก็เป็นงานไทยครับ
ของอะไรครับ
ของ พี่ที่รู้จักกันนี่แหละเขาก็ไม่ได้แบบมีแบรนด์อะไร
อ๋อ แล้วก็ อันนี้หุ้มหรือ
เพียวครับ
เพียวคาร์บอนอีกแล้ว
ก็สวิงอาร์มเพียวคาร์บอน
อ๋อ
ตัวนี้ผมโดนไป
5,500
5,500 ได้มาถูกอยู่
แล้วก็มีส ปูนใช่ไหมเขาเรียกสปูน
ปูนไลเทค
ไลเทคเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมได้มา700 ประมาณนี้
700 ปั๊มเป็นปั๊มเดิมอยู่ใช่ไหมฮะ
700 เดิมหมดเลยครับ
แล้วก็ท้ายสั้นเนาะ
สายสั้นเพนกวิน
ของเพนกวินเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้โดน 1,300 ถ้าจะไม่ผิดประมาณนี้
1,300
ก็ไม่มีอะไรหรอกไล่
คร อบแข้งนี่ซ้ายขวาเลยใช่ไหมฮะ
ๆซ้ายขวาครับ
ครอบแข้งซ้ายขวา ก็ประมาณนี้ โช้คนี่คือปรับได้เลยใช่ไหมพี่
ปรับได้ครับแมนนวล
อ๋อ โช้คแมนนวล
ของคายาบ้า
ใครว่าโอเคครับ สติ๊กเกอร์ร้านเพนกวินนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะฮะ อันนี้มาฟังเสียงท่อกันสักหน่อยนึงฮะ ท่องานไทยนะฮะ โอเคครับพี่ นี่นะครับเจ้าของรถนะครับ ชื่อพี่นุนะครับ เฟี้ยวเฟี้ยวมาก
ค่อยๆ เปิดกล้องหน่อยนึง
<laughs> พวกชุดหน้าปั๊มนงปั๊มหน้าเดิมหมดเลยใช่ไหมพี่โช้คหน้าเดิมหมดเลยเนาะ
เดิมหมดเลยครับ กำลังไล่ๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
ค่อยๆทำไป
ประมาณนี้ R1 โอเคครับ ก็จบกับการรีวิว R1 ไปแล้ว ส่วนมากก็จะเป็นคาร์บอนเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ สวยสวย อีกคำถามหนึ่งครับ
ครับ
ทำไมถึงเลือก R1 เนี่ย
เอาจริงชอบครับ
ชอบ
มัน สวยมันหล่อดี ประมาณนี้ครับ
โอเคครับ